Don't let this be our final song. Don't let this be our final.
ท่านด้วย วันนี้เรามาอยู่ใน Res Saga Studio วันนี้เราจะมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Fishing Life เหมือนเดิมเลยนะครับ มันเสียงจะดังเกิน โอเค เราก็ได้เรือใหม่ใน part ก่อนแล้ว เราก็จะไปไกลได้มากขึ้น ฟิว โอ้ นี่ไง เหยื่อ เป็นเหยื่อสักหน่อย ว้าว มีเมนูหนังสือมาใหม่ quest ที่เราทำไม่เสร็จหาตัวนี้ไม่เจอ ไหนลองไปดูหน่อย ไม่มี มันไม่มีตัวอะไรเลยนะ เข้าไปในแฮวัน วันนี้เราจะมาอะไรดี เราก็จะมาตกปลา <coughs> ถ้ามีอีเวนต์อะไรใหม่ๆก็จะทำฉลาม โง่ ฉลาม นั่นมันฉลาม มานี่ นายเป็นเหยื่อ ไปเลย ก็ตกปลาเล็กปลาน้อยไปก่อน ไปเอาเงิน นี่ตัวนี้ราคาดี เยี่ยม เอ้า ไม่นะกดผิด ช่างมันไม่เป็นไร มีหลายตัว สปอนทุกวัน จึ๊ก นี่ ในแหเลย เก็บตังค์ ไหนดูเรือต่อไปกัน Come on Come on ไม่มีใครสนใจฉันเลย นี่ ยังมีคนสนใจเราอยู่ ไม่ใช่คนสิ ปลา เนี่ยร้านค้าขายของ เลยเก็บตังค์ซื้อตัวละครใหม่ ไปกัน ไปกัน ฟิว ชิปนี่ แน่เลย ฟิว สนใจฉันที นี่ นี่เลย นี่ ฮึบ ขออีกสักตัว นี่ นี่ ไม่ใช่ นี่ ขาย ร้านค้าตัวละคร ได้แล้วตัวละครใหม่ เอาไปตกดู ได้เงินบวก 10% มานี่ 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 ไม่น่าได้ ปลาแถวนี้เริ่มหมดแล้ว สู่ความเบิกบานอันไกลโพ้น ว้าว นี่ โอ้ ได้บวกอีกแล้ว 32 บาท 32 เหรียญสิ บาทไม่ได้ ไม่รู้สกุลเงิน บวก 26 นั่นไง โฆษณาอีกแล้วนะครับ เกลียดจริงๆโฆษณา ไปแล้ว เชฟ เอา นี่ อย่างนั้นก็ได้ เงินก็จะเยอะขึ้น เก็บตังค์ซื้อตัวละคร 12,000 แล้วกัน เควสวันนี้ฮะ ระยะ มานี่หน่อย ปลาราคาถูก นี่ นายเป็นเหยื่อ นี่ไง จัดตัวปัญหาได้ไปอีกตัว จัดการตัวปัญหา เนี่ย เนี่ย กินหน่อย กินหน่อย เย้ ในแห่เลย อาทิตย์หน้าเราอาจจะมีคลิปเยอะลงเยอะกว่านี้นะครับ วันนี้เราก็จะอัดวันละคลิป วันละคลิป บางวันก็ติดธุระไม่ลงคลิปไม่ได้นะครับ ก็จะลงคลิปตกปลาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ชึบ สุดยอด ทำไมไม่มีใครกินเบ็ดเราเลย กินเบ็ดฉันหน่อย เย้ ชึบ เยี่ยม คลาย 6 นาทีแล้ว ตกปลาไป ไม่เห็นเลย วันนี้คงไม่ได้ตัวละครใหม่ อาจจะเป็นคลิปหน้า ใช่ อาจจะเป็นคลิปหน้า วันนี้เอาตังค์ให้ถึงประมาณ10,000เดี๋ยวค่อยไปทริป นี่ตัวทำกำไรเลย ปลาปากกระเป้า ฟิว เอาพองี้ไปนู่น ไม่ เยี่ยม มานี่ มานี่ เอาไม่ใช่นาย ก็ได้ นายก็ราคาไม่น้อยนะ ชึบ ขาย ฟิว ชึบ มาโฆษณาอีกแล้ว รับ <laughs> รับก็ได้ ก็ทนดูโฆษณาไปนิดหน่อย โฆษณาแป๊บเดียว รับได้แล้ว ไปดูในบุ๊กกัน สมุด โอ้โห จับปลาบิ๊กโช เรียก ว้าว ว้าว ปลาบอส ตั้งชื่อมันไว้ น่าจะจับยาก ไม่ใช่น่าจะจับยากเลย ตกปลาไป ชิวๆ ถึงแม้ราคาจะไม่สูง แต่แถวนี้มีปลาดีๆ นายเป็นเหยื่อ ไม่นะ ตกปลาแถวๆนี้ไป ก็ได้แต่ปลากากๆ แผ่นฟีด ชึบ แชบ ขาย ไม่ โอ้ 2,000 เนี่ย เยอะอยู่นะ 2,000 ก็ทนดูไป อีก แลกกับ 2,000 2,000 วันนี้ก็มี 10,000 แล้วนะ ปลาปีศาจ น่าจะจับในคลิปหน้าเหมือนกัน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อติดตามผลงานใหม่ๆ นะครับ บ๊ายบาย